สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องหนุ่มเมืองศรีกับสาวเมืองขอนคือเก่าค่ะพี่น้องวันนี้สาวเมืองขอนจะมากินมาม่าเกาหลีให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะพี่น้องว่าสิมาซิมรสนี้กันเลยนะคะพี่น้องว่ามันสิแซ่บบ่นะคะพี่น้องเพราะว่าสาวเมืองขอนส่วนมากสิกินแต่เป็นที่เป็นรสเผ็ดนะคะพี่น้องถ้าบ่กินรสเผ็ดมันบ่มีรสชาติจั่งซี้นะพี่น้องเรามากินกันเลยนะคะว่ามันสิแซ่บบ่นะคะสาวเมืองขอนก็ใส่น้ำแล้วนะคะพี่น้อง อืมใส่น้ำแล้วเส้นก็อ่อนแล้วนะคะว่ามาซิมกันเลยจ้าสิแซ่บบ่แซ่บนะคะพี่น้องเดี๋ยวสาวเมืองขอนสิบอกพี่บอกน้องว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บนะคะพี่น้องโอเคนะคะพี่น้องกินกันเลยจ้าเส้นก็ได้อ่อนแล้วนะคะอืมพอก่อนพี่น้องมันร้อนอืมอืมอืมรสชาติรสชาติก็ใช้ได้อยู่ค่ะพี่น้องบ่ค่อยเผ็ดปานใดจั่งซี้นะส่วนมากสาวเมืองขอนสิมักกินแบบใส่ใส่พริกเพิ่มจั่งซี้นะพี่น้องอันนี้เรากินแบบธรรมชาตินะคะเพราะว่าคนเกาหลีเขาสิบ่ปรุงรสเพิ่มนะคะพี่น้องมาแบบใดเขาสิกินแบบนั้นเลยนะคะบ้านนี้นะคะส่วนมากมันสิกินกับกิมจิอิหยังจั่งซี้นะแต่ว่าเราก็บ่กินดอกเนาะเพราะว่าเราบ่แม่นคนเกาหลีเนาะเราก็กินแบบธรรมชาตินี่ล่ะบ่ต้องกินกับกิมกอกกิมจิก็ได้นะพี่น้องนะอืมขออนุญาตเอาตัวนี้ออกก่อนเด้อจ้ะเพราะมันบ่เห็นเส้นเนาะพี่น้องเนาะอืมเส้นมันก็เส้นน้อยอยู่ค่ะพี่น้องอืมบางบางรสเส้นก็สิใหญ่เส้นเปนะคะพี่น้องแล้วก็มาม่าบ้านเขาเจ้าเนี่ยสิบ่ค่อยอืดปานใดพอก่อนมันร้อน
지금 라면 먹네. 라면 여기 있네. 먹고 먹어.
อืมอืมมื้อเช้าบ่ทันได้กินข้าวเดะพี่น้องก็เลยต้องหาแนวกินจ้ะเพราะว่าอั่นกับข้าวอยู่ในร้านเนี่ยเราเฮ็ดแล้วเราเห็นแล้วเราก็บ่อยากพี่น้องเราเห็นซุมื้อจั่งซี้นะเอาซดน้ำก่อนเด้อพี่น้องโอ้ร้อนท้องวาบวาบอันหนึ่งแหมพี่น้องท้องว่างๆมากินเนาะมากินกันเลยยั่วๆจ้ามาม่าเกาหลียั่วๆจ้า กินคำใหญ่บ่ได้มันร้อน มันร้อนสิลวกปาก อืม ตะเกียบบ้านนี่มันสิเป็นเหล็กเด้พี่น้องอืม ให้กินสาวเมืองขอนใหม่ๆแต่สาวเมืองขอนคีบก็บ่เป็น มื่นตะเลยตะลุยตะลุยอยู่บ่ได้กินจักเทื่อแหมพี่น้องตะเกียบบ้านเขานี่อืม อืม อืม เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุ่มเมืองศรีกับสาวเมืองขอนแหน่เด้อจ้า ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย